สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุพลนะครับผม ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมวันนี้ก็เฮาก็กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมกับสองคนเสี่ยงดวง Channel นะครับผม นี่ก็เป็นมีแฟนๆ FC นะครับผมเรียกร้องมานะครับผม ว่าคนเสี่ยงดวง Channel นี่ ก็ ให้มาลงเทคนิคหลักร้อยอีกนะครับผมซึ่งเฮาก็เป็นตามตัวนะครับผม หลังจากงวดที่ผ่านมาก็เขาติดต่อกันมาหลายงวดแล้วประมาณ 2-3 งวดนะครับผม เป็นเทคนิคนะครับผมมันบ่แม่นสูตรการคำนวณอิหยังนะครับผมเป็นเทคนิคเฮาก็หาจับเอาจาก เป็นหลักร้อยจากเลขหน้านะครับผมเลขหน้าและเลขท้ายนะครับผม ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับผมว่ามันก็เข้ามาแล้ว3งวดนะครับผมก็เฮาก็มาตามต่อกันอีกเนาะครับผมเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ไล่สำหรับ ก็ไล่มาตั้งแต่ต้นปีคือเก่าแล้วครับผม สำหรับต้นปีนะครับผม หลักร้อย ครั้งที่1กับ3หลักร้อยครั้ง ที่2กับ6นะครับผม หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1กับ5หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2กับ8นะครับผม ก็ได้358นะครับผม3568นะครับผม3568งวดต่อมาวันที่1กุมภาพันธ์มันก็ออก912307นะครับผมก็ติดไปที่เลข3นะครับผม ก็ติดไปเลข3งวดต่อมาก็ได้2กับ6นะครับผม2กับ6ก็ ติดไปที่เลข6นะครับครับผมพี่น้องงวดต่อมาวันที่16กุมภาพันธ์มันก็ออก424603นะครับผม ก็ออก603งวดนี้ก็สำหรับงวดนี้นะผมมันออก835 538นะผมเฮาได้038นะครับผม บ่ติดนะครับผม งวดนี้ก็บ่ติดลดไปอีกแล้วนะครับผม ต่อมานี่ก็ลดนะครับผมลดอีกแล้วนะครับ ลด2งวดแล้วนะครับผมงวดวันที่ คำนวณจากงวดวันที่16กับงวดวันที่1นะครับผมก็ลดมา2งวด วันนี้มาเขากลับมาเขาอีกนะครับผม ได้0239นะครับผมงวดนี้คำนวณจากงวดวันที่16มีนาผมงวดวันที่1เมษายนมันก็ออก472270นะครับผมก็ติดไปอีกแล้วนะครับผม เฮากลับมาเบิ่งงวดตัดไปเลยนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่1เมษายนนะครับผมเพื่อจะได้หลักร้อยวันที่16เมษายนนะครับผม ได้2357นะครับผม2357นะครับผม งวดวันที่16เมษามันก็ออก100787นะครับผมก็ติดไปที่เลข7อีกแล้วนะครับผม ติดไปที่เลข7อีกแล้ว วันนี้เฮามาคำนวณจากงวดวันที่16เมษายนผมเพื่อจะได้หลักร้อยของงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับผม ได้ 0124นะผม งวดวันที่2พฤษภามันก็ออก501272นะครับผมพี่น้องก็ติดไปที่เลข2นะครับผม วันนี้เราก็คำนวณจากวันที่2พฤษภาคมผมงวดนี้ก็ได้0134งวดนี้หลุดนะครับผม วันนี้ ก็มาคำนวณจากงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับผมเพื่อจะได้หลักร้อยของงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผม ก็ได้2689นะผม2689นะผมก็ติดไปที่เลข9นะผมเลขวันที่1มิถุนายนมันก็ออก292972นะผมก็ติดไปที่เลข9ครับผมสำหรับงวดนี้ คำนวณจากงวดวันที่1มิถุนายนผมได้1679งวดนี้ลดนะครับผมเพราะว่าเลขงวดวันที่16มิถุนายนมันออก691861นะครับผม มันเท่ากับมาคำนวณจากงวดวันที่16มิถุนายนนะครับผมได้046นะครับผม046งวดนี้ งวดวันที่1กรกฎาคมเลขออก713517นะครับผมอันนี้ก็ลดอีกแล้วนะครับผมลดจากงวดครับ12ลดมาคำนวณมา2งวดนะครับผมบัดนี้เราก็มาเบิ่งงวดถัดไปเลยนะครับผม คำนวณจากงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับผม1กรกฎาคม2564นะครับผมเพื่อจะได้หลักร้อยของงวดวันที่16นะครับผม ได้ไปที่0457นะครับผมก็ติดไปที่เลข7นะครับผมเพราะ วันที่16กรกฎาคม2564เลขมันออก556725นะครับผม ก็ติดไปที่เลข7นะครับผม งวดนี้นะครับผมได้0129นะครับผม งวดวันที่1สิงหามันก็ออก910261ครับผมก็ติดไปที่เลข2นะครับผม คำนวณจากเลขหน้าเลขท้ายงวดวันที่1สิงหานะผม ก็ได้1ขออภัยครับได้0137นะผม0137งวดวันที่16สิงหาคมมันก็ออก046750นะผมก็ติดไปที่เลข7อีกแล้วนะครับผม วันนี้คำนวณจากงวดวันที่16สิงหาคมนะครับผมได้1346นะผม1346 1346งวดวันที่1กันยายนนะผมมันก็ออก114475นะผมก็ติด ไปที่เลข4นะครับผม สำหรับงวดนี้ผมคำนวณจากงวดวันที่1กันยายนนะครับผมได้123นะครับผม งวดสำหรับงวดนี้งวด วันที่16กันยามันก็ออก070935นะผมงวดนี้ว่าถึงนะครับผมหลุดนะครับ คำนวณจากงวดวันที่16กันยานะครับผม สุได้0368 0368งวดนี้ก็หลุดอีกแล้วนะครับผม บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งงวดถัดไปเลยนะครับผม งวดต่อมาคืองวด วันที่1ตุลาครับผมคำนวณจาก งวดวันที่1ตุลานะผม ก็ได้2 3 4ผมงวดวันที่16ตุลามันก็ออก386 372นะผมก็ติดไปที่เลข3นะครับ คำนวณจากงวดวันที่16ตุลานะครับผมได้26 26 79นะผม2679งวดนี้ลดนะครับผม คำนวณจากงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมได้2347นะครับผม งวดวันที่16พฤษภาคมนะครับ ขออภัยครับ16พฤศจิกายนนะครับผม ได้03 2761นะครับผมก็ติดไปที่เลข7นะครับผม มันเท่ากับคำนวณจากงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับผมได้2468นะครับผม2468งวด วันที่1ธันวาคมนะครับผม ก็ออก077258นะครับผมก็ติดไปที่เลข2นะครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งงวดนี้เลยนะครับผม คำนวณจากงวดวันที่1ธันวานะครับผมเพื่อจะได้หลักร้อยของงวดวันที่16ธันวาคมนะครับผมได้ไปที่4และ7นะครับผม4และ7 4และ7นะครับพี่น้อง4และ7ได้4แล้วผม นี่ก็4 4อันนี้ก็7 7นะครับผม บัดนี้ งวดนี้ก็ได้4และ7ผมก็สิประกอบคู่ให้เลยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องมักบ่มักก็ตัดสินใจเอานะครับผม เพราะว่ามันก็ช่วงหลังๆมานี่มันก็คำนวณเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม แล้วผมสิประกบคู่ให้เลยนะครับผมเป็นเลข3ตัวนะครับผม ถ้าได้4กับ7นะครับ ได้4และ7สำหรับ4นี่ก็ ผมให้ไปที่4 7 1นะครับผม4 7 1สำหรับ7นี่ครับผมก็ให้ไปที่7 2 9นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่เป็นเลขที่ สองคนเสี่ยงดวงมักนะครับผมซึ่งหลักร้อยผมก็ สิมักผมมัก6นะครับผม อันนี้ผมก็มักอยู่ครับมัก6อันนี้ผมมัก6ความนะครับผม สำหรับ6นี่นะครับผม6นี่ผมจะให้ไปที่6 2 8นะครับผมก็มี3คู่นี้แล้วนะครับผม3คู่นะครับผม4 7 1 7 2 9แล้วก็6 2 8นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง จบไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขามารับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณครับ